ณ โรงเรียนฟูยูกิ มีเสียงจากห้องเรียน
ข้อนี้ตอบอะไรครับนักเรียน
ตอบห้าครับ
สองค่ะ
ซึ่งเป็นเสียงของคุณครูสมเกียรติที่กำลังสอนวิชาคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนทุกคนยกมือแยกกันตอบ เว้นแต่เด็กชายสมปองที่นั่งสัปหงก งง หาคำตอบไม่ได้ เนื่องจากเป็นเด็กที่เรียนอ่อน คิดช้า ทำให้เพื่อนๆไม่ค่อยสนใจ
ทำไมเพื่อนๆถึงทำกันได้นะ เราไม่เห็นจะเข้าใจเลย
สมปองพยายามคิดแก้โจทย์ปัญหา แต่ก็คิดไม่ออก จึงมีความกดดันสูงและคิดมาก
คิดไม่ออกจริงๆเลย ฮ่า
หลังเลิกเรียน คุณครูสมเกียรติได้มีประกาศจากโรงเรียนรับสมัครตัวแทนนักเรียนในการแข่งขันยิงธนูระดับประเทศ จึงมาบอกแก่นักเรียนเกิดความสนใจ
นักเรียนครับ โรงเรียนเรามีการประกาศรับสมัครนัก ตัวแทนนักเรียนแข่งขันยิงธนูระดับประเทศ นักเรียนคนไหนสนใจสามารถติดต่อคุณครูได้นะครับ
ตกดึก เด็กชายสมปองเก็บเอาสิ่งที่เจอในวันนี้เก็บไปฝันว่าเทวดาสนใจแต่เด็กที่ฉลาดเท่านั้น แต่กับสมปองเทวดายกชี้นิ้วว่า โจทย์แค่นี้ทำไมทำไม่ได้ พอมาโรงเรียนทำให้เด็กชายสมปองเกิดความวิตก เนื่องจากคิดว่าไม่มีใครรัก
ทำไมไม่มีใครรักผมเลย ฮึ่มฮึ่มขนาดเทวดายังว่าผมเลย
ทำให้ในหัวสมปองตอนนี้มีแต่เรื่องฝันเมื่อคืน ไม่มีเรื่องเรียนในวันนี้เลย แต่สมปองไม่คิดเหนื่อยใจ และเขาอยากพิสูจน์ตัวเอง โดยการที่เขาเข้าประกวดแข่งขันยิงธนูระดับประเทศ ปรากฏว่าเขาชนะและได้เป็นตัวแทนของโรงเรียน ณ ห้องเรียน
เอาล่ะนักเรียน วันนี้ครูมีข่าวดีมาบอก เด็กชายสมปองเพื่อนของเราได้รางวัลชนะเลิศการแข่งขันยิงธนู เพื่อไปแข่งต่อในระดับ โรงเรียนของเรา
เมื่อคุณครูสมเกียรติและเพื่อนๆรู้ข่าว ทุกคนจึงออกมาชื่นชม สมปอง ทำให้เด็กชายสมปองเรียนอย่างสนุกสนาน เมื่อสงสัยตรงไหนก็กล้าถามเพื่อนๆและคุณครู กล้ายกมือที่ตอบคำถาม สมปองได้รับความรักจากเพื่อนๆและคุณครู ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เดียวดายอีกต่อไป